วิธีคูณรายได้ของเราให้เป็น 10 เท่าจากอาชีพนายหน้าอสังหาทำอย่างไร ประสบการณ์วันนี้ก็เป็นประสบการณ์อีกแล้ว หลายคนก็สงสัยว่าทำไมครูทำอะไรมาเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องสงสัยครูทำอะไรมาเยอะแยะมากมาย จริงๆ ธุรกิจมากมายที่ครูทำอยู่ ที่จับเงินล้านภายใน 6 เดือนจากธุรกิจนายหน้าอสังหา วันนี้จะแกะเอาแบบสูตรลับเลยนะ ที่จะมาให้ทุกคน วันนี้ถ้าใครทำอาชีพนายหน้าอสังหาอยู่ ถ้าคุณยังไม่มีรายได้ขั้นต่ำเดือนละ 100,000 บาท แสดงว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ หัวใจของทุกธุรกิจที่เราทำเราจะมีรายได้ขนาดไหน นั่นขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยหลัก ปัจจัยแรกคือกลุ่มเป้าหมายของคุณ กลุ่มเป้าหมายของคุณก็คือกลุ่มลูกค้าของเรานั่นแหละ ว่าเราเจาะไปถูกกลุ่มหรือเปล่า เราส่งสินค้าของเราไปให้คนที่เขาต้องการสินค้านั้นๆอยู่หรือเปล่า แล้วก็อันที่สองก็คือการตลาด ง่ายๆแค่นี้เอง ทุกธุรกิจมันมี2อย่างเท่านี้ที่คุณจะต้องเอาไปคิดเป็นหัวข้อใหญ่ ทุกวันนี้นะพูดถึงว่าคนที่เข้ามาทำอยู่บนโลกออนไลน์ การที่ว่าเราจะให้คนเห็นสินค้าของเรา เราก็ต้องยิงแอดโฆษณาถูกต้องไหมครูว่า 90% ของกลุ่มคนที่ ทำออนไลน์ คนที่เริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์ จะใช้แอดโฆษณา เมื่อเรายิงแอดโฆษณา สิ่งสำคัญคือเรายิงไปตรงกลุ่มเป้าหมายไหม คนจำนวนมากมายเสียเงินไปกับการยิงแอดโฆษณาที่เราเจาะไปไม่ถูกกลุ่มเป้าหมาย และเมื่อสินค้าของเรามันไป ถึงคนที่เขาไม่ได้ต้องการสินค้านั้น มันก็จะไม่เกิดการซื้อขาย นะนี่คือหลักการง่ายๆ ถ้าสินค้าของเรามันไปโดนสายตาของคนที่เขาไม่มีความต้องการ เขาก็ไม่ซื้อขายสินค้าของเรา ยิ่งเป็นธุรกิจอสังหา ธุรกิจอสังหาจะแตกต่างกับธุรกิจอื่นนะ เราไม่ได้ขายเสื้อผ้าที่จะให้คนตัดสินใจซื้อได้แบบง่ายๆ การจะตัดสินใจซื้อบ้านหนึ่งหลังใช้เวลาในการคิด ใช้เวลาในการ เปรียบเทียบ ใช้เวลาในการตัดสินใจ จะต้องมีข้อมูลให้มากที่สุดก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เขาไม่สามารถ CF ได้เลยใต้คลิปโฆษณาของเรา เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร นั่นก็คือยิงให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ยิงโฆษณาให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย ยิ่งคุณส่งสินค้าของคุณไปให้กลุ่มคนที่เขาต้องการคุณมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะปิดการขายมันก็มากขึ้นเท่านั้น แน่นอนมันไม่ได้ปิดได้ในช่วงเวลาข้ามวันหรือช่วงเวลา 2-3 วัน มีเคสหนึ่งที่ครูสามารถปิดได้ภายใน1อาทิตย์ นั่นก็คือมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างประกอบและที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อบ้านหลังนั้นในเวลา1อาทิตย์ เพราะว่าบ้านหลังนั้นทำเลดีมาก ราคาดีมาก แล้วเขาต้องการทำเลตรงนั้นพอดีนะลูกค้าก็คือเราไปโดนลูกค้าที่เขาต้องการสินค้าตรงนั้นพอดี ลักษณะแบบนี้พอดี คือทุกอย่างตรงเป๊ะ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 หมดเลย ก็เลยทำให้เขาตัดสินใจซื้อได้ภายใน1อาทิตย์ แต่โดยส่วนใหญ่อะ2อาทิตย์3อาทิตย์เป็นอย่างน้อยกว่าลูกค้าจะตัดสินใจซื้อ เราก็จะต้องดูเปรียบเทียบเยอะมาก แต่เคสนี้ก็คือเป็นเคสตัวอย่างที่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะแล้วลูกค้ารายนี้ก็คือมาจากการยิงโฆษณานั่นเอง ดังนั้นจะบอกว่า ถ้าคุณอยากเพิ่มรายได้ของคุณ 10 เท่าจากเดิม คือจากธุรกิจนายหน้าอสังหา สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือกลุ่มเป้าหมายของคุณจะต้องโดน กลุ่มเป้าหมายของคุณจะต้องใช่ สรุปก็คือข้อหนึ่งคือคุณจะต้องเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ถูกให้โดน แล้ววันนี้มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่เราจะเจาะกลุ่มเป้าหมายของเราให้ถูกให้โดนให้ใช่ ข้อ2ก็คือวิธีการทำการตลาด วิธีการทำการตลาดก็คือกระจายสินค้าไปให้คนเห็นให้มากที่สุด ยิ่งคนเห็นสินค้าของคุณมากขึ้นขนาดไหนโอกาสที่คุณจะปิดการขายกับสินค้านั้นๆก็มากยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องจำไว้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะมีสินค้าดีขนาดไหน บ้านของคุณราคาดีขนาดไหน location ของบ้านดีขนาดไหน ตัวทรัพย์ดีขนาดไหน เขาแถมที่ดินอยู่แบบสุดยอดขนาดไหน ถ้าไม่มีคนเห็นสินค้านั้นๆ ก็ยากมากที่จะเกิดการซื้อขาย เพราะฉะนั้นการตลาดคือสิ่งจำเป็นเช่นเดียวกัน กระจายสินค้าของคุณให้คนเห็นให้มากที่สุด แล้วยิ่งมีคนเห็นมากรายได้ของคุณมันก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อมีคนเห็นสินค้าของคุณเพิ่มมากขึ้น โอกาสที่จะปิดการขายก็เพิ่มมากขึ้น แล้วรายได้ของคุณก็จะเพิ่มทวีคูณ ยิงโฆษณาไม่ใช่เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่คือยิงโฆษณาแบบไหนให้มันไปตรงกลุ่มเป้าหมาย วันนี้คุณไม่ต้องตกใจ สมัยก่อนมันจะเป็นอะไรที่ยากมาก ถ้าเราไม่มีเครื่องมือ ถ้าเราใช้หัวของเราคิด เราคิดได้แค่ 4-5 กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็คิดไม่ออกแล้วแหละ ว่าคนที่จะสนใจซื้อทรัพย์สินของเราอ่ะ ซื้อสิ่งที่เราขาย มันอยู่กลุ่มไหนบ้าง แล้ววันนี้เรามีเครื่องมือ เครื่องมือนั้นก็คือเครื่องมือ AI ที่จะคิดวิเคราะห์ให้เราว่าตอนนี้เทรนด์ของกลุ่มเป้าหมายที่จะซื้อสินค้าแบบนี้ อย่างที่ว่ายกตัวอย่างที่เราคุยกันก็คือการขายบ้านมือสอง นี่คือวิธีการคิดของ AI เราใส่แค่ว่าให้ค้นหากลุ่มเป้าหมาย คนที่ต้องการซื้อบ้านมือสอง และนี่ก็คือผลงานที่เขาคิดให้มา สิ่งสำคัญในการยิงโฆษณาคุณจะต้องมี keyword ที่ให้อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มต่างๆนำส่งไปหากลุ่มคนที่เขาค้นหาสิ่งที่คุณขายอยู่นั่นเองก็คือสิ่งที่มันตรงกัน สมมติว่ามีคนค้นหาว่า บ้านมือสอง อัลกอริทึมก็จะจับของคุณแบบนี้ส่งไปหากลุ่มเป้าหมายที่เขาใช้คำค้นหาเดียวกัน นี่ก็คือผลงานของ AI ที่คิดครอบคลุมดักหน้าดักหลัง ถ้าลูกค้าสนใจบ้านมือสอง ยังไงซะคลิปของคุณ เพจของคุณ โฆษณาของคุณก็จะถูกนำส่งไปหากลุ่มลูกค้านี้ เพราะว่า AI มันคิดให้คุณแบบรอบด้าน 360 องศา ไม่ว่าเขาจะคีย์อะไร จะโดนทุกกลุ่มเป้าหมายที่คุณจะขายของ และเมื่อคลิปของคุณนำส่งไปถูกกลุ่มเป้าหมาย มันจะเกิดการซื้อขายที่สำคัญ ในการโปรโมทคลิป ในการเจาะกลุ่มเป้าหมาย ในการทำสคริปต์ต่างๆ AI ตัวนี้ก็คิดให้คุณได้เช่นเดียวกัน วิธีการทำวิดีโอแบบละเอียดแบบนี้เลยว่าคุณจะต้องพูดตอนไหน ใส่อะไรบ้าง ใส่เพลงตอนไหน พูดอย่างไร ใส่รูปอะไรลงไปแบบละเอียดแบบนี้ คุณจะไม่ต้องคิดเรื่องยากๆอีกต่อไป เพราะยุคนี้เราคือยุคที่ AI มาทำสิ่งยากๆให้กับเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากเพิ่มรายได้จากอาชีพนายหน้าอสังหา ค้นหากลุ่มเป้าหมายที่ถูกที่ใช่ แล้วรายได้ของคุณจะเพิ่มขึ้น 2 ทำการตลาดที่มันโดน แล้วรายได้ของคุณก็จะหลั่งไหลเข้ามาไม่หยุด